วันนี้เรามาฟาร์ม RFC Reptile for Century นะคะ เป็นฟาร์ม partner จากแอฟริกาใต้ นี้จะให้ดูรอบๆหนึ่งที และเดี๋ยวจะรีวิว งูโหดๆของฟาร์มนี้ โอ้อันนี้อะไรเขาทำตัวเหมือนอยู่บ้านนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่ง จะเป็นห้องลูกงู โซน hatchling และนี่ก็จะเป็นส่วนของตู้ฟัก นี่มีประมาณนี้ จะมี2ห้องหลักๆ มี station ทำความสะอาด station ล้าง อันนี้ก็จะให้มาดูส่วน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไหว พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบไวๆ มานี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูงูที่เราดูแล้วเราแบบโหด คือมาดูแล้วรู้สึกว่าแบบ inspire ในการเติมคอลเลกชันมากๆ ตัวแรก คือ Sunset Ultra Male คือตัวนี้คือแบบโหของจริง ของจริงคือเปิดออกมาแล้วแบบว้าวมาก คือที่ฟาร์มอย่างที่ทุกคนรู้กันคือเราไม่ได้เล่น Ultra Male กันเลยที่บ้านจะเป็นสาย Monarch เนาะ แล้วพอมาเห็นตัวนี้คือกับอยากเปลี่ยนใจอยากเพิ่มขยายพอร์ตมาเล่น Ultra Male เลยทีเดียว อยากให้ทุกคนดู สีใดๆ โหดมากตัวนี้ โอเค ก็คือฟาร์มของ DJ อ่ะ จะเน้น Ultra Male เป็นหลัก แล้วก็เหมือนเอาไป add on กับตัว Recessive อื่นๆ แล้วก็ใส่ combo เข้าไป ฉะนั้นที่วันนี้เราจะดูอ่ะ มันจะค่อนข้างจะเห็น Ultra Male แล้วก็ Puzzle แล้วก็พวก Triple Quad Recessive ต่างๆ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูกัน ตัวนี้ Leopard Hypo Puzzle อย่างที่บอกก็คือโปรเจกต์ของ DJ เขาก็จะมีตัว Puzzle แล้วก็ Add on ตัว Recessive ตัวอื่น แล้วก็มี combo ซึ่งตัวนี้ดูสิ ชัดทุกอย่าง เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบน่าสนใจมากๆ อันนี้เป็น Metalflex Pied ซึ่งตัว Metalflex เวลามันจะอยู่ในพายเนี่ย มันจะทำให้ มีลายแตกๆใช่
เหมือนเป็นแผนที่
คือตอนแรกเห็นในรูปก็คืออาจจะแบบดูไม่ชัด แต่พอมาดูตัวจริงคือ มันจะแบบมีแตกตรงขอบ ให้ contrast ตรงขอบนี้ ซึ่งปีนี้ดีเจก็คืออาจจะ ลองเอาตัว Metalflex ไปตีกับพวก clown เนาะที่เราคุยกัน เพื่อที่จะได้แบบ identify ตัวยีนที่เราจะเห็นอยู่ในโปรเจกต์ที่คนอื่นทำกันส่วนใหญ่จะอยู่ในพาย แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาลองใส่กับตัว clown เพื่อที่จะดูว่ามันเอฟเฟกต์ยังไงบ้าง
ตอนนี้ โปรเจกต์นี้ ยีนนี้ถูก มองว่าเป็น recessive อยู่ ก็คืออาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการมองเห็นแต่ว่าเนี่ยสังเกตดูมันจะมีรอยแตกแบบนี้ทั้งตัวเลยแล้วก็สีเขาอะ จะ contrast ดีกว่า pied ปกติเยอะมากๆ
และนี่
ไฮไลท์
Highlight Aquatella หรือเป็น Black Axanthic Spot Nose Hypo DG ว้าว สุดๆ
ตัวจริงคือไม่ไหวจะเคลียร์
ตัวจริง มันสว่างกว่าในรูป ตัวนี้โคตร ถ่ายออกวิดีโอมามันจะติดเหลืองนิดนึง แต่ตัวจริงมันแบบสว่างกว่านี้ เริ่ม
ตัวนี้ก็ my favorite นะครับ ชอบ puzzle มาก พอมาเจอตัวจริงก็คือ กรี๊ดสลบ วันนี้เป็น ODBP puzzle สังเกตว่าข้างตัว pattern puzzle ยังมาครบอยู่เนาะ ส่วน brush หลังนี่ ตรงนี้ ส้มแป๊บ ตัวนี้ดีมาก แต่ตัวเก็บ อด
อดอด อันนี้สำหรับสาย Outer Male อันนี้คืออะไรเอ่ยวิม
OD Leopard Spot Nose Ultra Male Het Puzzle Possible Het Hypocloud ชื่อยาวมาก
วันนี้ที่จะมาโชว์จะแบบโชว์ตัวที่วิชวลดูมีความสวย
ใช่
แล้วก็สามารถต่อยอดได้ แต่ว่าที่ไม่ได้โชว์อย่างที่บอกคือ งูส่วนใหญ่ของดีเจเหมือนจะเป็นแบบ เหมือนเป็นอะไร
งูต่อยอด
งูต่อยอดสำหรับแบบโปรเจกต์ ยิ่งใหญ่ในอนาคตเนาะ
ดูนี่หน่อยดีกว่า
อันนี้
ในยะลา
นายาลาดีจี อย่างที่เรารู้กันก็คือ ไนยาลาก็มีต้นกำเนิดมาจาก BPM ฟาร์ม
เป็น partner กับ
เป็น partner กับ RFC แล้วก็เป็น partner กับเราด้วย ซึ่งอันนี้เขาทำตัว ไนยาลา DJ ตัวเต็มมาแหละ น่าสนใจอีกหนึ่ง
จะเห็นว่าไนยาลาช่วยเรื่อง contrast เยอะพอสมควรเนอะแล้วก็มี pattern ที่น่าสนใจ
ใช่
ตัวนี้คือ ไม่รู้จะอธิบายยังไง คือตัวจริงมันแบบมันเวอร์มาก ตัวนี้ถ้าพูดยีนก็คือ OD Mo Ultramel Hypo Cloud Het Pied ก็คือสี Ultramel ใน Cloud ถูกเสริมด้วย OD และ Mo คือมันจะมีความแบบว่า brush ส้มแบบเต็มที่ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่า มีเปลี่ยนใจมา Ultramel พอสมควรจากเดิมที่ชอบ Monarch มากๆ ก็มาเปิดหูเปิดตาครับ ได้เห็นอะไรใหม่ๆ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่บีมชอบ พิเศษก็คือ Mandarin YB Hypo HDG ของ DJ ก็คือเหมือนมีทำตัว combo Hypo DG เยอะอยู่เนาะ เหมือนพยายามแบบทำตัว combo แล้วก็เป็น Double Recessive อันนี้สวยมาก เห็นชัดทุกยีน
มาดูความจึ้งกัน
ไซเปสไฟสปอร์ตโน้ตบานาน่า คลาว
แม่งเหลืองอีกแล้ว
ถ่ายแล้วมันจะติดเหลืองหน่อย <laughs> แต่แบบ
นี่ตัวไซส์ขนาดประมาณโลนิดๆ ก็คือสี ยังมีความส้มอยู่ เยอะเลย
สียังชัด สวย ตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่โอเค
มาถึงตัวนี้เป็นสาย clown เนาะ พวกเราชอบ clown กันอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าตัวนี้เป็น Enchi Lace Batman โดยปกติก็คือเราจะไม่เห็นแบทแมนสีกระเดดกระเด้งขนาดนี้นะครับ เลสช่วยได้เยอะเลย ถ้าสังเกตเห็นเกล็ดตรงหัวนี่คือสว่างจนไม่รู้จะแบบ เกล็ดขาวเลยทีเดียว
อันนี้ Leopard DG คาวตอนโต จะบอกว่า <coughs> DG บ้าน DJ
DG คาวบ้านนี้ มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือหัวมันจะส้มกว่าปกติ
หัว
เดี๋ยวอันนี้ตัวใหญ่อาจจะดูไม่ค่อยชัด เดี๋ยวพาไปดูตัวเล็กว่ามันแบบ ส้มแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอเห็นนิดนึงเนาะว่าแบบหัวมันจะส้มกว่าตัว แต่ว่าตอนโตก็ยังแบบคุณภาพมันยังแบบสุดยอดอยู่เลย
และนี่ Leopard DG Clown
ดูหัวดิ หัวส้มแป๊ดเลย
นี่ Quality สวยมากตัวนี้ โอเค
โอเคสำหรับสาย clown นะครับ ตัวนี้เรียกว่าสุดจัดประหลัดบอก สุดเกิน ดูลายซะก่อน ตัวนี้ยีนก็คือ Confusion Blackhead Black Pastel Leopard Cloud โคตรดำ แทบจะไม่มีพื้นที่เหลือแล้วนะครับ ให้สีอื่นนอกจากความดำ ลายโคตรเท่ หัวเทามาเลย
ตัวนี้คือแบบ ดีเจส่งมาให้ดู
กรีดสลบ
แบบกรี๊ดแล้วบอกว่าต้นขายเหรอ No it's my whole bag
ส่งมาหลอกกันครับผม ตัวนี้ก็ใคร อยากจะเอาไปเป็นคู่มือทำตามตัวนี้สวยมาก ลองทำดูนะครับ
จบไปแล้วนะคะกับการเที่ยวชมฟาร์ม RFC ในวันนี้ คลิปต่อไปจะมีอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฟาร์ม LRP Ball Python ของพวกเราด้วยนะคะ